ครับ ครับ สวัสดีครับ ครับ วันนี้ก็มีงาน เป็นงานเปลี่ยนจอนะครับ ของมือถือยี่ห้อ vivo นะครับ วันนี้จะมาพาเปลี่ยนจอ มือถือ vivo รุ่น วี สิบห้า นะครับ วี สิบห้า ก็จะเป็นรุ่น กล้องสไลด์รุ่นหนึ่งของเอ่อของ vivo นะครับ ก็ในท้องตลาดก็มีความนิยมพอประมาณนะครับผม โอเค เรามาเริ่มกันเลยครับ ก็ เริ่มจาก ต้องทำการแกะฝาหลังก่อนนะครับ เราจะใช้วิธีใช้ความร้อนหรือใช้ น้ำยาโซเวนต์หรือน้ำยาละลายกาวอะไรก็แล้วแต่ชอบถนัดนะครับ ผมก็จะใช้เป็นตัวนี้นะครับ นี่ครับห้าสามศูนย์นะครับ เดี๋ยวถ้าอยาก รู้ว่าซื้อที่ไหนนะครับ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ สักเล็กน้อยนะครับ เพื่อให้มันหลุดง่ายๆนะครับ เริ่มจะแกะฝาด้านหลังก่อนเลยครับ ใช้เวลาสักเล็กน้อยนะครับ ถ้าเครื่องไหนที่เคยแกะมาแล้วก็จะ แกะค่อนข้างง่ายนะครับ ตัวไหนที่ยังไม่เคยแกะมาแล้วก็อาจจะใช้ใช้ เวลาในการละลายกาวพอสมควรนะครับ อุปกรณ์ช่วยหน่อย สิ่งที่ต้องระวังก็คือ ปุ่มสแกนนิ้วนะครับ ถ้าเรา เลาะรุนแรงหรือใช้ของมีคม ที่คมแล้วก็ยาวมากเกินไปก็จะไปทำให้ตัด ปุ่มสแกนนิ้วด้านหลังได้นะครับ มันต้องระวัง ครับ ครับหลังจากที่เราแกะฝาหลังออกมาแล้วนะครับ เราก็จะทำการ ขัน ขันสกรูขันน็อตที่อยู่บริเวณด้านหลังนะครับ จะมีสองส่วนด้วยกันนะครับ อันนี้เราจะแกะเฉพาะส่วนบนนะครับ สิ่งที่ต้องเอาออกก่อนก็คือปุ่มสแกนนิ้วนะครับ ต้องระวังนะครับ ถ้าทำรุนแรงก็จะขาดได้นะครับก็ ขันออกไปครับผม เอามันออกมาครับผมเอาไปไหนละ ครับ โอเค เอาสกรูหายเดี๋ยวหาเติมให้ลูกค้าครับผม ก็ มีสกรูหลายตัวนะครับ เยอะทีเดียว วางตรงนี้ก่อนครับผม จะมีสกรูอยู่สอง สองขนาดนะครับมีขนาด นะครับยาวกับสั้นนะครับ นะครับยาวกับสั้นนะครับ ก็ ใส่รวมกันไม่ได้นะครับยาวกับสั้นนะครับ ตัวสั้นก็จะยึดบริเวณกล้องนะครับ ตอนถอดก็จะต้องระวังพอสมควรนะครับเพื่อไม่ให้ตัวกล้องได้รับความเสียหายนะครับ อย่างที่เห็นนะครับตัวนี้เคย เปลี่ยนมาแล้วนะครับก็จะมีคราบกาวติดอยู่นะครับ โอเคตอนนี้เหลืออีกหนึ่งตัวครับผมอ่า ครับ อ๋อมีตัวนึงครับตรงนี้ ค่อยๆดึงออกมานะครับ อ่า ระวังนิดนึงนะครับ ก็เราจะไม่ยุ่งกับส่วนของวงจรและก็ตัวกล้องนะครับเราจะเอาแบตเตอรี่ออก ที่สำคัญต้องเอาแบตเตอรี่ออกนะครับ แบตเตอรี่ออกดึงออกมาเลยครับผม ดึงได้ใช้แรงดึงนิดนึงนะครับ อ่าครับผมตัวนี้เคยเปลี่ยนมาแล้วมันก็จะดึงออกง่ายนะครับ ครับผม จออันนี้คือสายแพรชาร์จนะครับบอร์ดข้างล่างเป็นเรื่องของวงจรชาร์จนะครับเราไม่ไปยุ่งกับมันนะครับ เราจอเฉพาะจอออก นี่นะครับจออ่านี่เคยเปลี่ยนมาแล้วนะครับ เอาจอที่แตกออกไป ดันออกนะครับถ้าดันไม่ออกเราก็จะต้องใช้วิธีการแซะบริเวณขอบ ครับ ใช้อุปกรณ์ในการแซะนะครับ ตัวนี้จอแตกแล้วก็อาจจะไม่ต้องใช้ความระวัง ตอนแกะเท่าไหร่นะครับเพราะว่าจอแตกอยู่แล้ว ครับ นะครับโอเค ก็ body ก็มีความกรอบพอสมควรนะครับเพราะน่าจะไปเคยเปลี่ยนมาแล้วหลายรอบนะครับ ติดให้ลูกค้าต่อไป ระวังเรื่องของเศษกระจกนะครับ อาจจะตำมือได้นะครับ โอเคครับผมค่อยๆเลาะมันออกครับผม อ่า กาวค่อนข้างที่จะเหนียวทีเดียวเลย ครับ อ่า อันนี้คือจอที่เสียนะครับแตกแล้วแล้วก็ ทิ้งครับ แล้วก็เราก็จะทำการเก็บ เก็บรายละเอียดนะครับ บริเวณขอบนะครับสิ่งสกปรกขอบแล้วก็คราบกาวครับ ออกให้หมดนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวจะซ่อมรอยแตกตรงนี้ให้ลูกค้าด้วยนะครับผมเก็บออกให้หมดเลยครับ โอเคครับผมเดี๋ยวผมไปขอเวลาไปเก็บกาวสักครู่ครับ โอเคครับหลังจากที่ไปทำการเก็บทำความสะอาดร่องรอยกาวบริเวณขอบหมดแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปก็จะทำการทดสอบจอ เป็นจอที่จะเอามาเปลี่ยนก่อนที่จะติดกาวลงไปจริงๆนะครับว่ามีปัญหาอะไรไหมนะครับ ก็ทดสอบโดยการไม่ต้องใส่จอนะครับ ใส่แบตเตอรี่นะครับ ใส่ จอเข้าไปนะครับ แล้วเราก็เปิดเครื่องทดสอบดูว่าจอ ทำงานปกติไหมนะครับผม มาแล้วครับผม รอจอ ขึ้นมานะครับแล้วก็ทดสอบการทำงานดูรวมๆดูนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็เราก็จะทำการใส่กาวนะครับ แล้วก็ติดจอลงไปครับทดสอบอีกรอบแล้วก็ส่งงานให้ลูกค้านะครับ เดี๋ยวใช้เวลาบูตเครื่องสักเล็กน้อยนะครับ โอเคครับหลังจากที่จอติดขึ้นมาแล้วนะครับก็ลองทดสอบ การทำงานโดยการกดปุ่ม บนหน้าจอดูนะครับ โอเคอันนี้ก็น่าจะอยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะมาประกอบกลับกันเลยนะครับผม หลังจากที่เรา ใส่กาวบริเวณขอบเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เตรียมจอใหม่มาเลยครับ ใส่กลับเข้าไปในเบ้าเดิมของจอ แล้วก็ทดสอบจออีกหนึ่งครั้งนะครับ จอเอ่อ บางล็อตที่ซื้อมาก็จะมีแถบกาวติดมาแบบนี้นะครับ ก็ทำการลอกออกด้วย ถ้าไม่ลอกออกบางครั้งก็จะทำให้การสัมผัส เกิดอาการ สัมผัสไม่ตรงนะครับแล้วก็กระโดดไปกระโดดมาได้ ใส่เข้าไปเลยครับ กดเบาๆนะครับ กดเบาๆครับ ใส่สายแพรจอกลับเข้าไปที่ ซ็อกเก็ตเดิม ครับ ก็ประมาณนี้ครับผม แบตเตอรี่ จัดให้อยู่ในสภาพทรงเดิมนะครับ โอเคครับ ทีนี้ก็รอกาวแห้ง แล้วก็ลองทดสอบการเปิด โอเคครับ ขั้นตอนนี้ก็จะต้องรอกาวแห้งนะครับ เสร็จแล้วก็เราก็จะทำการเก็บรายละเอียด ต่างๆให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็จัดการส่งงานคืนลูกค้านะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเป็นประโยชน์นะครับ ก็ฝากกด ไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อๆไปก็จะมานำเสนอการเปลี่ยนการซ่อมการ ดี ไอ วาย อื่นๆให้รับชมกันต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ
Quack, quack. Here and a quack, quack. There, here, quack, there, quack, everywhere. Quack, quack. Old MacDonald had a farm, E I E I O.